สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอรพิมนิพันธ์ ชื่อเล่นชื่อแอม อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่ง เลขที่สิบห้าค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันจะมาอัดคลิป เล่าประวัติความเป็นมาของกีฬาเปตองค่ะ เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ คำว่าเปตองมาจากภาษาฝรั่งเศส เป็นกีฬาที่เล่นโดยการโยนลูกบอลเหล็กให้เข้าใกล้ลูกแก่นที่ทำด้วยไม้ให้มากที่สุด กีฬาชนิดนี้มักเล่นบนพื้นดินแข็งหรือพื้นกรวดละเอียด แต่ไม่เหมาะกับพื้นทรายค่ะ กีฬาเปตองมีต้นกำเนิดจากประเทศกรีกประมาณ สองพัน ปีก่อนคริสตกาล ในสมัยนั้นใช้ก้อนหินทรงกลมโยนเล่น แข่งกันว่าใครจะโยนได้แม่นยำกว่ากัน เมื่อโรมันครอบครองกรีกก็ได้รับไปเล่น และนำไปเผยแพร่ในฝรั่งเศสทางตอนใต้ ในประเทศไทยมีหลักฐานว่ามีผู้นำกีฬาเปตองเข้ามาเล่นตั้งแต่ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปด และได้รับการสนับสนุนจากสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ซึ่งโปรดกีฬาชนิดนี้ตั้งแต่ประทับในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ทรงรับเป็นองค์อุปถัมภ์และสนับสนุนให้มีการเล่นกีฬาเปตองในประเทศไทยค่ะ ประวัติความเป็นมากีฬาเปตองในประเทศไทย กีฬาเปตองได้เริ่มเข้ามาในประเทศไทยเมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปด โดยการริเริ่มของนายจันทร์โพยหาร นำกีฬาเปตองเข้ามาเผยแพร่ให้คนรู้จักอย่างเป็นทางการคนแรก นายจันทร์โพยหารได้ร่วมกับนายศรีภูมิ สุขเนตร ซึ่งเป็นอดีตนักเรียนเก่าฝรั่งเศส ซึ่งมีความรู้ความสามารถในด้านกีฬาเปตองเป็นอย่างดี ได้ร่วมกันจัดตั้งสมาคมเปตองและโลบวังซานแห่งประเทศไทยขึ้นเมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบเก้า โดยมีนายศรีภูมิ สุขเนตรเป็นนายกสมาคมคนแรก เมื่อจัดตั้งสมาคมเรียบร้อยแล้ว คณะกรรมการได้ช่วยกันรณรงค์เผยแพร่และสาธิตการเล่นเปตองมาโดยตลอด แต่ไม่ได้รับความสำเร็จเท่าที่ควร ต่อมาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีทรงช่วยส่งเสริมและเผยแผ่ให้อีกทางหนึ่ง โดยทรงรับจัดสั่ง โดยทรงรับสั่งให้จัดการแข่งขันเปตองชิงชนะเลิศภาคตะวันออกเฉียงเหนือขึ้น ซึ่งพระองค์ท่านและสมเด็จพระพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา ทรงได้ลงร่วมทำการแข่งขันในครั้งนี้ด้วย และอีกหลาย ๆ รายการ จึงให้สมญานามกีฬาเปตองว่า กีฬาสมเด็จย่า ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีทรงพระกรุณาโปรดเกล้า รับสมาคมเปตองและโปรวังซานแห่งแรก ในประเทศไทย ไว้ในพระอุปถัมภ์ และวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบ เปลี่ยนชื่อสมาคมเปตองเป็นสหพันธ์เปตองแห่งประเทศไทยในพระอุปถัมภ์ สำนักงานตั้งอยู่ที่ สองศูนย์แปดแปด อินเดอร์สเตเดียม หัวหมาก กรุงเทพมหานคร ปัจจุบันกีฬาเปตองมีการบรรจุเข้าในการแข่งกีฬาของส่วนราชการต่างๆ รวมทั้งภาคเอกชนด้วย เช่น กีฬาแห่งชาติ กีฬาเขตการศึกษา กีฬากองทัพไทย กีฬามหาวิทยาลัย กีฬากระทรวงต่างๆ แล้วก็กีฬารัฐวิสาหกิจเป็นต้นค่ะ จุดเด่นของกีฬาเปตองค่ะ เป็นพื้นฐานในการเล่นกีฬาประเภทอื่นๆ ลักษณะของการเล่นเป็นการเสริมสร้างแนวความคิดและสติปัญญาของผู้เล่น สอง ในระหว่างการเล่นร่างกายจะได้รับการบริหารทุกส่วน กล่าวได้ว่าในการเล่นเปตอง หก เกมต่อวัน จะต้องออกกำลังกายในการใช้ลูกบลูที่มีน้ำหนัก หกร้อยแปดสิบ ต่อ เจ็ดร้อย กรัม ถึงประมาณ สองร้อย ครั้ง ก้มขึ้นลงประมาณ สองร้อยห้าสิบ ครั้ง เดินไปมาในสนามประมาณ สาม กิโลเมตร สาม การเล่นกีฬาประเภทนี้ง่ายและสะดวกเล่นได้ทุกเวลาทั้งในร่มและกลางแจ้ง สนามหญ้าและลูกรัง ประโยชน์ของกีฬาเปตอง พัฒนาทางด้านร่างกาย กำลังแขน ผู้เล่นจะฝึกการใช้กำลังทั้งนิ้วมือ ข้อมือ แขน ข้อศอก และหัวไหล่ให้สัมพันธ์กัน เพื่อการบังคับลูกให้ได้จังหวะและระยะที่ต้องการค่ะ พัฒนาการทางด้านสติปัญญา กีฬาเปตองเป็นการเล่นที่จำเป็นต้องอาศัยการคิด คาดคะเน และการอ่านเกมในการเล่นอย่างจริงจัง คิดเกมรับเมื่อเป็นฝ่ายเสียเปรียบ และเกมรุกที่บังคับให้ฝ่ายตรงข้ามเล่นตามเกมที่เราวางไว้ พัฒนาการทางด้านจิตใจ กีฬาเปตองมีทั้งเดี่ยว คู่ ทีม ผู้เล่นจะต้องเข้าใจถึงจิตใจของผู้ร่วมทีมเป็นอย่างดี มีการปรึกษาหารือกัน ยอมรับความคิดของกันและกัน แสดงให้เห็นถึงการเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี สมาธิเป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งไม่ว่าจะเป็นการเล่นประการใดๆ ผู้เล่นจะต้องฝึกการวางเฉย ทำจิตใจให้สงบ ทำสมาธิให้ได้ ตั้งความหวังให้น้อยกว่าความเป็นจริง ไม่วิตกกังวลจนเกินไป ไม่ท้อถอยในการเล่น ไม่สนใจเสียงข่มขวัญ เสียงเชียร์ที่ดัง การสอนเกมการเล่นของฝ่ายตรงข้าม เพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้จะทำให้เกิดความกังวลสับสน จะมีผลต่อการเล่นถ้าสมาธิไม่ดีพอ การพัฒนาการทางด้านสังคม กีฬาเปตองเป็นกีฬาที่เล่นได้ไม่ยาก จึงมีผู้นิยมเล่นกันอย่างแพร่หลาย จะเห็นได้ว่าในหมู่บ้าน หน่วยงานรัฐ แล้วก็เอกชนได้จัดให้มีการแข่งขัน เพื่อให้ผู้เล่นได้มาพบปะสังสรรค์ได้รู้จักและได้ร่วมสนุกกันค่ะ นับเป็นการสร้างสรรค์และสร้างสังคมอันดีแก่นักกีฬา นอกจากนี้ยังลดปัญหายาเสพติด เนื่องจากคนหันมาเล่นกีฬาส่งผลให้ปัญหาอาชญากรรมลดลง ดังนั้นการเล่นกีฬาเปตองจำเป็นต้องรู้พื้นฐานของการเล่น การใช้เทคนิคทุกรูปแบบค่ะ ขอบคุณค่ะ